โอ้โห ให้ดูวิวทิวทัศน์ซะก่อน สวยงามมากเลยวันนี้ได้มามีโอกาสได้มาเที่ยวแถวๆ น่าจะเป็นเขื่อน หรือไม่ก็เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ อยู่ที่จังหวัดประจวบครับ สวัสดี เอฟ ซี ประจวบด้วยนะครับ ดูสิ ที่นี่สวยงามมากเลย ร่มเย็น และตอนนี้อากาศบอกได้เลยว่าเย็นสบายสบาย โอ้ย ไม่ใช่เย็นธรรมดานะ รู้สึกว่าอากาศจะหนาวแล้วด้วยนะฮะ วันนี้มากับป๋าออสกาละแมครับนะฮะ เจ้าถิ่นของประจวบเลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปชมบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ ตรงนี้ เราจะนั่ง พักผ่อนหย่อนใจครับ <laughs> มีทุ่งหญ้ากว้างขวางเลยนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเดินมาชมนะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นๆครับ นี่ เรามีเสื่อมาปูนั่งด้วยโหทำเลดีมากเลยนะฮะ ดูดิ ที่นี่สะอาดสะอ้านมากเลย แล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลยครับ ดูสิ โอ้โห จังหวัดประจวบครับ ที่นี่ก็สวยงามมากเลยนะ ตอนนี้บรรยากาศยามเย็นๆครับ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว โอ้โห สวยงามมาก ด้านนี้ก็จะติดกับภูเขาเลยนะฮะ นี่ครับ ให้ดูครับ โอ้โห สวยจริงๆเลย บรรยากาศยามเย็นๆ สวยมากครับ ดูสิ อืม อากาศก็ดีครับ สดชื่นมาก บรรยากาศยามเย็นๆที่จังหวัดประจวบครับ เพื่อนๆครับ ที่นี่ใครเคยมาเที่ยวบ้าง คอมเมนต์หน่อยแล้ว นี่ฮะ ด้านนี้ก็จะติดภูเขานะครับ อือหือ ต้นพุทราต้นนี้ต้นใหญ่จังเลย โอ้ มีลูกด้วย สุกด้วย อือหือ มีโต๊ะนั่งเล่น บรรยากาศดีมากเลยครับ ตรงนี้วิวดีมากเลย ลมเย็นด้วย ลมก็จะผ่านทางช่องเขาตรงนี้มาเลยฮะ ก็ว่าได้นะครับ นี่ครับ จังหวัดประจวบ โอ้ อากาศดีมาก อืม ต้อง ต้องขอบคุณป้าออสด้วยนะครับนะ เป็นเจ้าถิ่นจังหวัดประจวบ แล้วก็พาผมมาเที่ยวที่นี่นะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจอยู่ที่นี่นะฮะ โอ้โห ใครว่างๆก็สามารถแวะเวียนเข้ามาเที่ยวกันได้นะครับ ตรงนี้วิวดีมากเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวพาไปชมด้านนี้นิดนึงนะฮะ ด้านนี้ก็ จะมีวิวสวย อีกมุมหนึ่งก็ว่าได้เลยนะฮะ เห็นมีรถเขาจอดกันเต็มเลย นู่นครับ ด้านนู้นก็สวยนะครับ เห็นไหมครับ ด้านนี้ก็สวย เป็นภูเขา ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่นะฮะเป็นภูเขาที่มีหินเยอะครับ อืม สุดยอดบรรยากาศดีมากเลย ทางนี้น่าจะเป็นทางที่ระบายน้ำได้ นี่ฮะ ดูวิวสิ เป็นสวนพักผ่อนหย่อนใจเล็กๆเลยก็ว่าได้นะครับ บรรยากาศดีมาก สดชื่นมากนะครับดูดิ ให้ดูวิวครับแทมแทมแทม โอ้ สวยมากบรรยากาศยามเย็นๆสวยมากๆเลย อืม ลมก็แรงนะฮะ บรรยากาศก็ดีนะครับ มุมด้านโน้นก็จะเป็นทาง ตัวจังหวัดประจวบจะอยู่ทางด้านโน้นนั่นแหละไปทางด้านโน้นแหละครับนะฮะตรงนี้ห่างจากตัวเมืองน่าจะประมาณสิบสองกิโลครับ นี่ฮะจะมีถนนที่ตรงเลย ถนนที่ตรงมากๆสวยงามมากเลยครับดูสิครับ นี่ฮะ มีศาลาเล็กๆมีที่ออกกำลังกาย สวยงามมาก ก็มีคนพาครอบครัวมาเที่ยวนะครับมา พักผ่อนหย่อนใจ บรรยากาศดีมากเลยดูสิ โอเค ที่นี่จังหวัดประจวบครับวันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับก็ขอบคุณป้าออดด้วยนะฮะขอบคุณมากเลยที่นำมาเที่ยวด้วยนะครับบรรยากาศตอนนี้บอกได้เลยว่าเย็นสบายแล้วก็สดชื่นโอ้โห <laughs> นู่นครับมุมนู้นรถเราจอดอยู่ด้านนู้นนะครับด้านนี้ก็จะมีศาลาเล็กๆพักผ่อนหย่อนใจ อากาศเย็นสบาย อืม ตอนนี้เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย เหลืองๆสวยจัง อืม มีดอกไม้สวยๆด้วยนี่ โอ้ บรรยากาศดีมากเลย สุดยอดมีที่ออกกำลังกายด้วย นี่ฮะก็จะมีมุมศาลาเล็กๆเอาไว้สำหรับให้นั่งชมพระอาทิตย์ตกดิน โอ้โห สวยมาก ดูบรรยากาศสิครับ สวยจริงๆสวยจริงๆ อืม วิวสวยมากครับเพื่อนๆครับมีใครเคยมาเที่ยวแล้วหรือยังครับที่นี่นะฮะ มาเที่ยวได้นะครับ อ๋อสะอาดสะอ้านด้วยนะครับ เยี่ยมเลยว้าว โอเควันนี้ก็นำสถานที่ท่องเที่ยว ที่จังหวัดประจวบมาฝากเพื่อนๆกันนะฮะใครว่างๆก็แวะเวียนมาเที่ยวได้นะครับ